คุณกำลังชม Ghost Writer นักเขียนผี ใครๆก็พอจะทราบดีว่าหนึ่งในเป้าหมายใหญ่ของคนหลายๆคนนั่นก็คือการมีบ้านเป็นของตัวเองและตัวของกวินเองก็เป็นหนึ่งในชายวัยกลางคน ที่คิดแบบนั้นเช่นเดียวกันและนั่นเองจึงทำให้เขาตัดสินใจซื้อบ้านแห่งหนึ่ง จากโครงการที่แฟนของเขา นำมาให้ดู เพียงแต่ว่า แค่วันแรกที่ตัวของกวินย้ายเข้ามายังหมู่บ้านจัดสรรแห่งนี้ เขาก็ได้เจอกับปรากฏการณ์แปลกๆในตอนกลางคืน อย่างหมอกที่หนาจัด จนปิดบังทัศนวิสัยการมองเห็น รวมถึงยังเจอสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาด และภาพสยดสยองอีกมากมาย จนทำให้เขาพยายามหนีมาเรื่อยๆ จนในที่สุด เขาก็ได้หนีมาถึงบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งอยู่ในโครงการสองของหมู่บ้าน เพียงแต่ว่า เขากลับไม่รู้เลยว่าการหนีมายังที่แห่งนี้ มันก็ใช่ว่า จะทำให้เขาปลอดภัย ตอน บ้านจัดสรร โครงการสอง หลังจากที่กวินปีนรั้วบ้านหลังหนึ่งในโครงการสองของหมู่บ้านเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เขารีบมุ่งตรงไปยังตัวประตูบ้าน พร้อมกับออกแรงทุบอย่างแรง จนทำให้เสียงทุบประตูของเขาดังสนั่นกึกก้องไปทั่วทั้งความมืด แต่ถึงแม้ว่า เสียงมันจะดังมากขนาดไหนก็ตาม สุดท้ายแล้ว มันก็ไม่มีสิ่งใดตอบสนองการทุบของเขาในครั้งนี้ นอกจากความเงียบ และสายหมอกที่ยังคงปกคลุมไปทั่ว แต่ในระหว่างที่เขากำลังออกแรงทุบประตูอย่างบ้าคลั่งอยู่นั้น จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าที่วิ่งเข้ามาจากด้านหลังของเขาอย่างรวดเร็วและเสียงฝีเท้านี้เองที่ทำให้ตัวของกวินค่อยๆหันกลับไปมอง แต่ยังไม่ทัน ที่เขาจะได้เตรียมตัวอะไรจู่ๆเงาดำเงานั้น ก็เอามือมาปิดปากของเขาเอาไว้ เขารู้สึกได้ทันทีว่า มือของเขาที่กำลังทุบประตูอยู่ ถูกบางอย่างจับเพื่อเหนี่ยวรั้งมันเอาไว้ เมื่อกวินเจอแบบนั้น เขาก็พยายามดิ้นและส่งเสียงออกมา แต่ยิ่งเขาทำ เจ้าเงาดำเงานั้น ก็ยิ่งรัดร่างกายของเขาให้แน่นมากยิ่งขึ้น เงียบๆหน่อยคุณ เดี๋ยวพวกมันก็เจอเราหรอก เสียงที่มาจากเงาดำนั้นกระซิบเข้าข้างๆหูของกวิน แม้ว่ามันจะเป็นเสียงที่กวินไม่รู้จักมาก่อนก็ตามที แต่เสียงที่กวินได้ยินนั้น มันคือเสียงของมนุษย์ไม่มีผิดแน่ๆ และการได้เจอเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ในสถานการณ์แบบนี้ มันจึงเป็นเรื่องที่ดีเอามากๆเลยทีเดียว และนั่นเอง จึงทำให้ตัวของกวิน ค่อยๆผ่อนคลายร่างกายลง จนทำให้เขาไม่ดิ้นขัดขืน เจ้าเงานั้นอีกต่อไป เมื่อเงาดำเงานั้นเห็นแล้วว่า ตัวของกวิน ไม่มีทีท่าขัดขืน มันก็ค่อยๆลดมือของมัน ที่ปิดปากของชายวัยกลางคน พร้อมๆกับมือที่เหนี่ยวรั้งแขนของกวินเอาไว้ออก กฎข้อที่หนึ่ง อย่าทำเสียงดัง ถ้าทั้งหมู่บ้านยังมีหมอกหนาปกคลุม เงาดำเงานั้นพูดด้วยน้ำเสียงที่เบาที่สุดราวกับเป็นการกระซิบ เมื่อกวินได้ยินแบบนั้น มันเลยทำให้เขาเข้าใจได้อย่างดีว่า สิ่งที่ทำให้ถูกปีศาจหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวไล่ล่าอยู่ในตอนแรก คืออะไร และเมื่อกวินสามารถเข้าใจได้อย่างถ่องแท้แล้ว เขาก็พยักหน้าตอบรับเงาดำเงานั้นทันที เงาดำที่เลือนลางในความมืดค่อยๆขยับตัวเล็กน้อย หลังจากที่เห็นแล้วว่า กวินเข้าใจสิ่งที่พูดจริงๆ การขยับตัวในครั้งนี้นี่เอง ที่ทำให้ตัวของกวิน สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนสักทีว่า เงาดำนั้น มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ทุกประการ แถมมันยังดูเหมือนว่า จะเป็นมนุษย์ผู้ชายเหมือนอย่างเขาอีกด้วย ที่นี่ไม่ปลอดภัย รีบตามผมมา ร่างของชายคนหนึ่งในเงามืดพูดขึ้นมา ซึ่งแม้ว่ามันจะเป็นเสียงที่แผ่วเบา แต่คำพูดนั้นกลับดูหนักแน่นเสียเหลือเกิน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการเจอกันครั้งแรกก็ตาม แต่ตัวของกวินก็ตัดสินใจเดินตามคนนั้นไปอย่างว่าง่าย แต่ทันทีที่เท้าของกวินเริ่มก้าวเดิน จู่ๆเขาก็รับรู้ได้ทันทีว่า บ้านที่พวกเขากำลังยืนอยู่ กำลังสั่นไหว เศษอิฐเศษปูนรวมถึงฝุ่นต่างๆที่อยู่ภายในบ้าน เริ่มร่วงลงมายังบริเวณที่พวกเขายืนอยู่ และจากนั้นเอง บริเวณประตูกระจกของบ้าน ก็มีบางอย่างกระแทกอย่างแรง จนทำให้ทั้งคู่สะดุ้งตัวโหยง กวินรีบหันไปมองต้นกำเนิดเสียงที่ดังมาจากภายในบ้าน และมันก็ทำให้เขาได้เห็นว่า บัดนี้ที่ประตูกระจก กำลังมีร่างที่ผอมแห้งจนเนื้อติดกระดูก ดวงตามีแต่ตาขาว และอยู่ในสภาพเปลือยเปล่า รวมถึงมีเลือดสีแดงเปื้อนเต็มตัวหลายสิบตน กำลังมาออกันอยู่ที่กระจก วิ่ง จู่ๆเสียงคนที่มาช่วยเขาก็ตะโกนสุดเสียง ก่อนที่จะวิ่งกระโดดข้ามรั้วบ้านข้างหน้าไป หลังจากสิ้นเสียงตะโกนนั้น จู่ๆประตูกระจกบ้านก็ค่อยๆเกิดรอยร้าว กวินที่เห็นแบบนั้น ก็ไม่รอช้า เขารีบวิ่งกระโดดข้ามรั้วตามชายคนนั้นไปทันที และทันทีที่ร่างของเขา พ้นรั้วบ้านได้ เสียงกระจกแตกก็ดังสนั่นออกมา พร้อมๆกับร่างอันผอมแห้งเหล่านั้น ได้ทะลักออกมาจากตัวบ้าน ราวกับน้ำที่ถูกเปิดให้ออกจากก๊อกน้ำ พวกมันค่อยๆปีนออกจากรั้วบ้านอย่างรวดเร็ว และดูเหมือนว่า มันจะมีบางส่วนกระโดดลงมาจากบริเวณของตัวบ้านอีกด้วย ซึ่งตอนนี้เท่าที่สังเกตเห็นพวกมันน่าจะมีเกินยี่สิบตนเป็นแน่ กฎข้อที่สอง เมื่อเจอร่างผอมแห้งให้วิ่งกลับไปยังเสาไฟ ชายคนที่มาช่วยเขาเอาไว้ พูดในขณะที่วิ่งกลับไปยังทางที่ตัวของกวินเพิ่งจากมา แม้ว่าเจ้าเสาไฟหัวมนุษย์ จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างสร้างความสยองก็ตาม แต่ตอนนี้ กวินไม่มีทางเลือกนอกจากต้องทำตามสิ่งที่ชายคนนั้นพูด ทำให้สุดท้ายแล้ว เขาก็ตัดสินใจวิ่งกลับไปยังทางเก่า ที่เขาเพิ่งเคยผ่านมาแล้ว เพียงแต่ว่าในครั้งนี้ เขาไม่ได้วิ่งตัวคนเดียวอีกต่อไป เพราะว่ามันยังมีชายที่เขาไม่รู้จักวิ่งนำไป รวมถึงยังมีเหล่าวิญญาณผอมแห้ง อันน่าสยดสยอง วิ่งตามเขามาเป็นกองทัพ แม้ว่าตอนนี้ ร่างกายของกวิน จะบอกให้หยุดวิ่งขนาดไหนก็ตาม แต่เพราะสิ่งที่ไล่ตามเขามาอย่างไม่ลดละ มันจึงทำให้เขาไม่สามารถที่จะหยุดฝีเท้าของตัวเองได้ จนในที่สุด กวินก็วิ่งมาถึงเสาไฟหัวมนุษย์ต้นแรกจนได้ และเมื่อเขามาถึง เขาก็เข้าใจได้ทันทีว่า ทำไมต้องวิ่งมายังที่แห่งนี้ เพราะว่าเจ้าเสาไฟหัวมนุษย์ ที่อยู่ในบริเวณนั้น ได้ปล่อยไฟอันร้อนระอุออกมาจากปาก โดยเปลวไฟเหล่านั้น ได้แผดเผาเอาร่างของเหล่าวิญญาณผอมแห้ง จนสลายกลายเป็นขี้เถ้าในทันที ที่นี่มันคือที่ไหน แล้วมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ กวินตะโกนถามชายหนุ่มที่วิ่งมาพร้อมกับเขา ในขณะที่ไฟจากเสาไฟหัวมนุษย์ กำลังสาดไฟแผดเผาเหล่าวิญญาณร้าย แต่เพราะว่าเสียงที่ดังเกินไปของกวินนี่เอง ที่ทำชายตรงนั้นต้องรีบยกมือขึ้นมาจุที่ปากเพื่อเป็นสัญญาณให้เขาเงียบลง แต่ทว่าไม่ทันเสียแล้ว เพราะในขณะที่ชายคนนั้นยกมือขึ้นมาจุที่ปาก มันทำให้เขานั้นเผลอไม่ได้ระวังข้างหลัง และจังหวะนั้นเอง ก็เป็นจังหวะเดียวกันกับเจ้าวิญญาณร้าย ที่ถือท่อนเหล็กขนาดใหญ่ เดินมาหยุดที่ข้างหลังของเขาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย มันใช้จังหวะนั้น ฟาดท่อนเหล็กเข้ากลางศีรษะของชายคนนั้นอย่างแรง จนทำให้เขาทรุดลงไปกับพื้น เลือดสีแดงสดพุ่งสาดกระจายออกมาจากบาดแผล บริเวณศีรษะราวกับน้ำพุ แม้ว่าความเจ็บปวดจะแล่นไปทั่วร่างกายของชายคนนั้น แต่เขาก็พยายามที่จะฝืนตัวเองให้ยืนขึ้นแต่เพราะว่าการเสียเลือดมากเกินไปนี่เอง ที่มันเหมือนจะทำให้ร่างกายของเขา ขยับได้อย่างเชื่องช้า มันจึงทำให้เจ้าวิญญาณร้าย ที่ถือท่อนเหล็ก สามารถฟาดเหล็กซ้ำเข้าไปที่กลางศีรษะของเขาได้อีกครั้ง และในครั้งนี้ มันก็ทำให้ร่างของเขาหมดสติ ก่อนที่จะฟุบลงไปนอนแน่นิ่งกับพื้นปูนของหมู่บ้าน และถึงแม้ว่าชายคนนั้นจะหมดสติไปแล้วก็ตาม แต่เจ้าวิญญาณที่ถือท่อนเหล็กนั้น ก็ดูเหมือนว่า มันจะไม่หนำใจ เพราะว่ามันยังคงฟาดท่อนเหล็กในมือ ลงไปที่ร่างนั้นเรื่อยๆ จนในที่สุด ร่างกายของชายคนนั้น ก็กระดูกแหลกเหลว และนอนจมกองเลือดในที่สุด กวินมองภาพอันน่าสยดสยองนั้นตั้งแต่เริ่มจนจบ เพราะจะให้เขาก้าวเดินไปข้างหน้า ก็กลัวที่จะปะทะกับเจ้าปีศาจท่อนเหล็ก แต่ถ้าจะให้ถอยหลัง เหล่าวิญญาณผอมแห้งก็ยังไม่ถูกกำจัดจนหมด ตอนนี้ในสมองของเขา ไม่สามารถรับรู้ได้แล้วว่า มันจะต้องทำอย่างไรต่อ และเมื่อเขาคิดได้แบบนั้น น้ำตาของเขา ก็ค่อยๆไหลอาบแก้มออกมาอย่างไม่รู้ตัว เรี่ยวแรงที่เคยมีบัดนี้กลับหมดลงไปดื้อๆและทำให้ในที่สุดแล้ว ร่างของกวินก็ค่อยๆทรุดลงไปนั่งกองอยู่กับพื้น ปัสสาวะอุ่นๆไหลมาจากระหว่างขาของเขา จนซึมออกมายังพื้นถนน วิญญาณที่ถือท่อนเหล็ก หยุดใช้อาวุธในมือของมันกระหน่ำร่างที่ไร้วิญญาณตรงหน้า ก่อนที่มันจะเดินตรงมาหาเขา พร้อมๆกับท่อนเหล็กที่เปรอะเปื้อนไปด้วยเลือด จนทำให้มันเกิดเป็นเส้นสายสีเลือด ลากเป็นทางยาว และตอนนี้ มันกำลังมุ่งตรงมายังร่างของเขา แต่ในขณะที่ทุกๆอย่าง มันกำลังจะมาถึงทางตันนั่นเอง จู่ๆเปลวไฟจากเสาไฟหัวมนุษย์ ก็หยุดลง เช่นเดียวกับการเดินของเจ้าปีศาจท่อนเหล็กตัวนั้น กวินมองไปรอบๆแล้วเขาก็พบว่า ตอนนี้ทุกๆอย่างมันหยุดนิ่ง ราวกับเวลาทั้งหมดได้ถูกหยุดลง และจากนั้น มันก็มีเม็ดฝนค่อยๆเทลงมาจากท้องฟ้า เพียงแต่ว่า เม็ดฝนที่หยดลงมานั้น กลับไม่ใช่เม็ดฝนสีใสเหมือนกับที่เราเห็นในชีวิตจริง แต่มันกลับเป็นเม็ดฝนสีเลือด และสีแดงของมัน ก็ค่อยๆย้อมร่างกายของกวิน ให้เปรอะเปื้อนไปทั้งหมด ก่อนที่สติของกวินจะดับวูบลง กวินมารู้ตัวอีกครั้ง เขาก็พบว่า ตอนนี้เขากำลังนอนหลับอยู่ตรงโซฟา ภายในห้องรับแขก ที่มีแสงไฟสลัวสลัวจากเสาไฟข้างนอกส่องเข้ามา เสียงลมพัดปลิว พร้อมกับเสียงกระดิ่งลมที่เขาแขวนเอาไว้หน้าบ้าน ส่งเสียงดังเป็นจังหวะ เนื่องจากตอนนี้ข้างนอกลมกำลังพัดแรง เมื่อกวินได้สติกลับมาครบถ้วน เขาก็รีบลุกขึ้นมานั่งตัวตรงบนโซฟา พร้อมกันนั้น เขาก็รีบสำรวจร่างกายของตัวเอง เนื่องจากความฝันเมื่อสักครู่ของเขานั้น สมจริงเอามากๆ แต่เมื่อเขาพบว่า ตอนนี้ร่างกายของเขานั้นยังอยู่ครบ และไม่มีบาดแผล ก็ทำเอาเขาโล่งใจ และค่อยๆระบายลมหายใจอันแสนเหนื่อยอ่อนออกมา ก่อนที่เขาจะตัดสินใจ ค่อยๆเดินขึ้นไปยังห้องนอนของเขา ตอนนี้หยาดฝนจากฟากฟ้า ค่อยๆโปรยปลายลงมาสู่พื้น จากหนึ่งหยด กลายเป็นสองหยด และจากสองหยด กลายเป็นหยาดฝนอีกมากมาย ที่ตกย้อมพื้นถนนของหมู่บ้านเอาไว้ ตอนนี้เสียงสายฝนที่ตกกระทบพื้น และจากบ้านหลังต่างๆในหมู่บ้าน ดังอื้ออึงขึ้นอีกครั้ง พร้อมๆกับป้ายโครงการสาม ที่ทำจากสแตนเลสที่มีหยดน้ำเกาะ กำลังสะบัดไปมา ตามแรงลม